ต้องออกไปข้างนอกแล้วแม่และนี่แหละคือวิธีประหยัดเวลาแต่งหน้าของเรานะคะ
และ
เราใช้เป็นตัวกันแดด Sun Ampoule ของ Seyoul คือเราไม่ได้อยากลงอะไรที่หนักหน้ามากนะคะ แต่ว่ายังอยากได้ผิวดีผิว bright อยู่ บอกก่อนเลยว่ารองพื้นไม่ต้องนะ กันแดดตัวเนี้ยตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วทุกคน เป็นเนื้อแอมพูแบบบางๆ ไม่เหนอะไม่วาวเยิ้ม คือช่วยให้ผิวดูใสดู bright ขึ้นนะคะ เห็นป้าจากหน้าหมองๆง่วงๆอยู่ก็คือแบบดูตื่นขึ้นทันทีเลยอะสังเกตเลยว่า finish ผิวข้างที่ทาแบบสวยมากฉ่ำใสเหมือนผิวจริง ไม่ขาววอกหน้าไม่ลอยนะ คือเหมือนเป็น tone up ให้ผิวดูผ่องขึ้นเลยอะแล้วมีกันแดด เอ พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกคือกันแดดได้แบบสูงสุดเลย ป้องกันทั้งรังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าจากมือถือคอมด้วย เหมาะมากเลยสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยชอบแต่งหน้าหนักๆนะคะ หรือว่าเร่งๆรีบๆ ตัวเดียวจบค่ะ ไม่ต้องลงหลาย layer หลายชั้นให้เสียเวลาใครที่ต้องออกนอกบ้านหรือว่ากลัวแดดกลัวฝนใช่ปะเราทดสอบให้ดูแล้วนะ
สำหรับ
คือกันน้ำมากจริงๆ ไม่หลุดไม่ไหลไม่เป็นคราบเลย คือดี ใครสะดวกจะลงแป้งฝุ่นตามก็ได้นะคะ เขียนคิ้วแต่งตาทาแก้มทาปากนิดหน่อยก็สวยแล้ว เหมือนตื่นมาสวยเลยในเวลาไม่ถึง สิบ นาที คือมันประหยัดเวลาไปได้เยอะมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจ เพราะว่าผิวมันดูดีขึ้นแบบเป็นธรรมชาติเหมือนมีฟิลเตอร์ติดผิวบางๆ
คือเหมือน
ปรับผิวให้พร้อม ใครที่ยังไม่เคยลองกันแดด Seyoul คือต้องลองใช้แล้วจะติดใจ เป็นทั้งบำรุงกันแดดและ tone up คือดี ใครที่กำลังมองหาอะไรที่ใช้ง่ายๆ แต่งได้ไวๆ และช่วยให้หน้าดูผ่องแบบเป็นธรรมชาติกันแดดตัวนี้แหละของมันต้องมีเลยค่ะ พอเจอแสงแดดปุ๊บผิวดู glow dewy ใสแบบดูสุขภาพดีมากเลิศเกิน